จะมาแต่ไส
มาแต่เอาเฮ็ดให้ดา
อืม
ด้วยไปขายห้าพันกีบไปซื้อปิ้งไก่น้ำมันมากิน
ปิ้งไก่เท่าไดนะ
ห้าพันกีบ
อ๋อได้ปิ้งไก่มากิน สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เปิดภาพบรรยากาศอยู่ข้างทางริมทางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จะเห็นคนน้อยมาที่ทางใดย่างแวบวับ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 อยู่เนาะ นั่นแหละเพิ่นย่างมาย่างอย่างหันเลย จักสิแม่นผู้ใหญ่หรือเด็กน้อยก็บ่ฮู้คือกันแต่เบิ่งคือน้อยๆเนาะ จะว่าแม่นคนที่เฮาตามหาอยู่บ่จัก อย่าเป็นคนที่เฮาตามหาอยู่บ่จักหรือว่าจังไดเรามาแต่ไสจังไปสอบถามเรานำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวนึกว่าแม่นเด็กน้อยแม่นผู้ใหญ่เนี่ยบ่สาเอาด้วยสบายดี สบายดี จะมาแต่ไส
มาแต่เอาเฮ็ดให้ดา
อืม
ด้วยไปขายห้าพันกีบไปซื้อปิ้งไก่น้ำมันมากิน
ปิ้งไก่เท่าไดนะ
ห้าพันกีบ
อ๋อได้ปิ้งไก่มากิน
มันมีนักกินเด้ ด้วยไปหาเฮ็ดจนได้หลายเพียง
หาเฮ็ดได้พี่สัง
มา ก็ได้แต่เฮ็ดได้ห้า
พี่พี่มานั่งพี่
ได้แต่ห้าพันเลยเนาะ
มัน สิคลื่นรบกวนได้อยู่นี่มันใกล้หนทาง อ่ามื้อเช้านี่ไปหาก็ไปหาเจ้า
ด้วยไปหาเฮ็ด
<coughs> ว่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ่า สิประกาศที่ตรงนี้ซะแบบว่าเขาให้เขาประกาศให้อยู่ ที่นี่แหละสงสัยฮอดพุ่นแหละเนาะของเขาน่ะ ว่าจะขายแปดแสนผู้ใดพี่น้องเอ้ยนี่นะ ถึงหรือแพงเจ้าวะ แปดแสนบาท นี่ อ่ากว้างนะสามสิบ สามสิบเมตรหน้าทาง ยาวเข้าไปนะ อ่าแปดสิบ แปดสิบสองหรือแปดสิบสามเมตรนี่แหละเพราะว่าเขาติดอยู่ในป้ายนะฮะ ว่าช่วงนะเพิ่นให้เฮาไปประกาศให้แน่ว่าซั่น จะขายอยู่แปดแสนเพิ่นว่า แปดแสนบาท อยู่บ้านดงบางแง้วแหละพี่น้องเอ้ยใครสนอกสนใจก็มาเบิ่งมาชมเนาะแล้วก็บอกเขาว่ามาจากช่องบ่าวลาวพาเพลินว่าสิ อืม ได้หยังไปหาหน่อไม้นะ
ไปหาเฮ็ดเพื่อไปหา
ได้หลายอยู่หน่อไม้นะ
บ่ได้ไปหาหนูมาแต่หาเฮ็ดจะว่าได้ห้าพันได้เพิ่นเฮ็ดบ่ตุ
เออ เฮ็ดออกอยู่บ่
ออกมันก็บ่หลายเพื่อไปเช้านี้ได้บ่ ได้บ่นี่ล่ะ พอดีเมื่อให้เขาเขาชื่อห้าพันก็พอดีชื่อปิ้งไก่เขาห้าพันก็พอดีย่างมาเลย
แล้วเจ้าของบ่ได้กินซ้ำ
บ่แล้ว
ข้าวข้าวงามอีหลีเนาะอยู่นี่ หมดบ่
หมูเด้ง
เจ้าของหน้าอยู่ไสนี่
เขาอยู่หน้าตรงนั้น
อ๋อเขาเห็นอยู่บ่ว่างัวควายกินข้าวเขานี่เนาะ
ว่าจะทั่ว
อืม
พวกมาเลี้ยงน้ำมันนี่แหละก็ปล่อยเลย
บ่ได้เห็นบ่ฮู้ซ้ำได้ว่างัวควายกินข้าวนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย อะไรหมดคือหลายแท้นี่ ก็พอดีมื้อนะเฮาเข้าไปนำเสนอแบบ เอ่อชีวิตการเป็นอยู่ของเรานี่แหละ เอ่อ เอ่อเอื้อย ทองสีเนาะ ทองสีหรือว่าทั้งเอื้อยทั้งป้าหั่นแหละทองสีล่ะวะ
โดย
เราอยู่ผู้เดียวเราหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะอยู่ในตู้ในหยังหั่นแหละใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวว่าซั่นซะมีลูกชายอยู่ผู้หนึ่งก็ ลูกชายก็บ่ค้ำบ่คูนคือเราว่าแหละ บ่ได้พึ่งพาอาศัยเขา พอเลี้ยงได้ใหญ่มาแล้วก็ดี ไปติดคุกติดตารางลูกชายเรากับพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะก็มันไปเข้าสังคมที่ว่า เอ่อ สังคมบ่ดีหั่นแหละว่าซั่นซะ เนาะ
เออสังคมบ่ดีแหละตอนนี้
อืม แม่น เออได้ปิ้งไก่
จุกบ่งาม
ได้ปิ้งไก่สิมากิน
เมื่อกินเพลนเอื้อยเลย
อืม กลับมาจักโมง
เอาเช้า ฮะ
เจ้าน่ะกลับมาจักโมง
มาเช้านี้
แม่น
หากมาฮอดวังใดนี่ก็มื้อขายเฮ็ดกันชื่อที่มาเลย
เอ อมาแต่หาแล้วก็เอาเฮ็ดมาให้เขาเลย
มาเลย
เขาให้ต่อ ห้าพัน เท่านั้นเฮ็ดกัน
ห้าพันมันบ่ได้หลายเด้ นี่ชื่อๆนี่
โอ้ยกูขอ
มันจนเมื่อ
สิบพัน ก็บ่ได้บ่แนวนี้บ่ได้บ่เขาบ่ว่าบ่
เขาบ่ให้
อืม
เขาให้ชำนัด
อืม
ชำนัดก็เอา
ก็เลย อะไรไอ้ไก่ปิ้งไก่นี่ไปซื้ออีกห้านหนึ่งบ่บ่แม่นห้านขายเฮ็ดบ่คนละห้านกันบ่
ก็ห้านขายเฮ็ดแหละนี่ดิ
โอ้แล้วเขาเอาไก่ให้เลย
ไก่เลยพอดีจำว่าอยู่นะหัน
อื
เอาหันอยู่หัน
ม ห้านนี่เป็นได้ซะ เขาบ่ได้ขายแล้วบ่
จังนั้นเอื้อยกับเมื่อพุทธหันอยู่หัน
อ๋อ เออๆๆๆ
เมื่อบ้านก็ไปชื่ออยู่พุทธ
ก็พอดีว่ามีทั้งอัน ผู้ใหญ่ใจดีแหละเห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นก็เลย อ่าแบบแบบว่า อ่ามีน้ำจิตน้ำใจแหละช่วยเหลือ อ่าเป็นเงินมาจำนวนสามร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะสามร้อยบาท
โดยโดย
เงินสามร้อยบาทพี่น้องเอ้ยฝากมาให้ทั้งเงิน อ่าเอื้อยเพิ่นเอื้อยใหญ่นี่แหละนี่เนาะ เอื้อยใหญ่ทองสีนี่แหละ ทองสีหรือทองมีนะ
ทองสี
ทองสีเจ้าคือบ่เปลี่ยนชื่อเป็นทองมีซะ
เอ้าจะเลยอีพ่อแม่ใช่ชื่อเอื้อยตะกี้
<laughs>
มันก็เปลี่ยนมาเป็นละ
เจ้าเพื่อมันสิได้เป็นสิ
ว่าตุ๊
เอ่อสิริมงคลเตี่ยเจ้าของให้ทองมีเห็นเนาะมันจังสิมีนำเขาแน่
จังว่ามันเกิดมากับเพิ่นใช้ชื่อทองสีก็อยู่หั่นแหละ
อืมจำพ่อจังมีแต่สีไปสีมาอยู่หั่นเนาะ
สีอยู่หั่น
สีอยู่หั่นแหละ สีแต่ละมื้อแต่ละวันก็ดี คันบ่สีก็บ่มีกิน
กับบ่ได้ สีไปสีมาอยู่หั่นล่ะ
อืม
หากินไปนี่แล้ว
ใครแต่ว่า อ่าตอนนี้นะแบบว่าเจ้าก็ ยังหันยังแห้งว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย
แบบว่ายังหันยังแห้งยังอัน อ่าซอกได้ไปเป็นพี่น้องเอ้ยบัด
โดยโดย
บัดผู้แลบัดแบบว่าเพิ่นเจ็บไข้ได้พยาธิเจ็บป่วยมาพุ่นแลบัดสิบ่มีผู้เบิ่งผู้แยงบาดนี้
พูดแล้วตัวนั้นพูดแล้วเอง นั่นแหละแล้วเลยแหละ
อืม ก็คือตอนนี้นะยังไปได้มาได้อยู่ก็แม่นอยู่เฮายัง อยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
หากว่าพื้นคนเฮามันสิอยู่ดีมีแฮงตลอดไปซะบ่หั่นนะ
บ่มีดอก
อืม
บ่มี
คนเฮามันก็คือกับ อ่าต้นไม้ใบหญ้าใบตงใบตองนี่แหละ
โดยมันก็ยังหล่นเป็นเนาะ
แม่น อืม เพิ่นฝากเงินมาก็สามร้อยเนาะแต่ว่าเฮาแลกเป็นเงิน
โดย
กีบออกมาให้แหละเพอเราสิได้ อ่าไปซื้อของมันก็สิสะดวกสบายแหน่บางทีบัดบางร้านก็บัดสิไล่ให้ต่ำหั้นนะ
นั่นแหละมันบ่คือกัน
แฮ่งดีคันเงินน้อยเนี่ยเขาแฮ่งไล่ต่ำอยู่แล้ว
เท่แล้วบ่ พันพันหนึ่งหลายไปเลยกูมือนี่
ต้องอัน พันหนึ่ง ถ้าอยู่นำบ้านนี่เขาไล่แค่หกแสนซาวเด้อ สนำบ้านเด้
ก็อยู่เมืองดิ
ถ้าอยู่ในเมืองก็สิประมาณ หกแสนสี่
อืม
พันบาทนะหกแสนสี่สิบพี่น้องเอ้ย
แต่แต่เฮามันอยากเอาพรที่ชื่อทางนี้
แม่น
ก็ไปอยากเปลี่ยนก็ลงไปเปลี่ยนอยู่เมืองโล
เอ่อ แต่ก็บ่ฮู้มื้อนี้ว่าเรทมันเท่าใดอยู่ในเมือง เพราะว่าเฮาไปแลกมาก็ หลายมื้อแล้ว
เออ
เอ่อสามมื้อแล้ว ตอนนั้นมัน พันหนึ่งนะ หกแสน สี่สี่สิบแปดพู้นใด
โอ้
มันหักแล่นขึ้นแล่นลงอยู่
โดยโดยแม่นละ
แสนแปด เด้อ แสนแปดสิบพัน ไปหาเห็ด จากมือและสิได้ส่ำนี้เนาะ
โอ้ก็แม่นละเนาะ
อันนี้นะ สิใช้ได้จักมือ เงินจำนวนนี้นะ
โย นี่นะโยก็ลายมือก็โทษเลยเนาะเพื่อชื่อหันชื่อนี่บ่ชื่อก็มันอยู่ทงคือเก่ากับ
อื
เฮาชื่ออยู่ชื่อกิน
ม
ก็อยากเปลือกไปน้ำน้อยนึง
บ่มันก็ต้องได้ซื้ออยู่แล้ว
ชื่อแล้วเอื้อได้ชื่ออยู่แล้ว
แม่น
บ่ชื่อกินพัดชินใช้บัดนี้อันนะบอกนะ
แม่นแม่นเจ้าต้องได้ซื้ออยู่แล้ว
ก็จะว่าเออเจ้าบ่ได้ชื่อกินหยังนะครับสมมุติ
ข้าวน่ะโลเท่าใดเดี๋ยวนี้
ข้าวหน้าโลหนึ่งสิบหกเดี๋ยวนี้
โอ้โลสิบหก เจ้าซื้อโลหนึ่งนี่เจ้ากินได้จักมื้อ
อยู่บางเทื่อโชงบ่ได้
โอ้
ตะกี้กับลูกนั่นลางเทื่อสมมุติเนาะสองโลบ่พอกิน
โดย
มันเป็นอย่างนั้นแต่ท้องเอื้อยพอดีแล้วแม่น จอกหนึงนึกใช่ข้าวเย็นยังยังบ่หมดอีกยังได้อุ่นต่ออีกอยู่
มื้อหนึ่งบ่สองโลบ่พอกินน่ะ
มื้อเดียวเนี่ยกับลูกนั่น
โอ
ลูกไปกินหลายกว่าแม่แม่มัน
้
แม่บางเทื่อ หาเฮ็ดหาหอนมาแล้วบัด ไปต่ออีกไปได้นั่น
โอ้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  แนวนั้นบ่
เลย
อ่าอันนี้คือเงินเพิ่นที่ว่าฝากมาน่ะคือ
โดย
ทางพี่น้องฝั่งไทยเนาะ
โดยโดย
เนาะทางพี่น้องฝั่งไทยแบบว่า อ่าเพิ่นเห็นคลิปมาแล้ว
โดย
เพิ่นเป็นพระ
โดยโดย
เนาะ ฝากเงินมาช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าเนาะเอ้า
อ่าขอบคุณขอบใจเด้อย่าเอ้ยอยู่ดีแม่สุขภาพ
ขอบบุญขอบขอบพระคุณเพิ่นด้วยฮะ
ขอบุญขอบคุณเด้อย่าเอ้ยให้อยู่ดีแม่สุขภาพเข้มแข็งสมบัติขวัญยืนร้อยเอ็ดพันภาษา
เอ่ อ
ขอบมุกขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
<laughs> ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดยังเกาะ
ร้อยเอ็ดพันภาษา
ร้อยเอ็ดพันภาษา โอ
คันได้พันภาษามันดีแล้ว
้
มันบ่ฮอดพุทธ
โหไผสิไปได้ฮอดพันภาษา
อันนั้นแหละจังมันบ่ฮอดพุทธคนเฮา
เนาะ
โดยโดย
เอ่อห้าสิบภาษานี่ก็ยัง
ยังยากนะ
เนาะ
ไปส่งบักโน่ยันว่าสิเมื่อน้ำตลอด
นี่
เมื่อเจ้าน้อยยังถาเล่าก็ได้
อืมถ้าเดี๋ยวก่อน
เออ
โอ้
เจ้าอยู่สิเลยคือบ่เคยเห็น
ก็นั่นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs>
อันนี้บ่บ่อนจะเว้านะยาย
ฮะเออเออเออพูนเฮือนเขาพูน
บ่อนจะเว้าเพิ่นมาสัมภาษณ์เจ้ามื้อนั้นน่ะได้
เออ
เออ คือบ่เคยเห็นลาวซะดอก
หมอลายมันมีบ่มันนี่มีผู้สัมภาษณ์อีบ่มันนี่
จักแล้ว
มื้อนี้ว่านี่เห็นบ่ เนี่ยเพิ่นถามมีบ่ผู้สัมภาษณ์เฮือนนางลายนางลายวะ
โอ้ <coughs> มันก็มีอยู่มันก็มียังมีคู่มือหั่นแหละ
มีแหน่คู่มือเขาน่ะ
มีคู่มือหั้นแหล้วเนาะ แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจบุญทางนั้นเนาะ
เออผู้ใหญ่ใจดีแต่ละบุคคล
เพิ่น
เอ่อคัน แบบว่าคันคนเขามาสัมภาษณ์ หลายมันก็มีโอกาสหั้นนะ
นั่นแหละ
ในนี่เลยเล่านะเว้าอันนี้เลยยายอันนี้นะ
แต่ว่ากรณีเจ้าน่ะ
ค่อยนะบ่แม่นอยากเว้าดอก เออเจ้ายังอันนั้นอยู่บ่
บ่ฮู้
ย่าเลยซะบ่เว้าดอก เราสิจื้อเสียงค่อย
ลืมถามลาวเสื้อก็ใส่เสื้อแขนสั้นอีกเจ้าบ่ฮ้อนบ่ คือใส่แขนแหลมอิ่มมาแท้
เออ
ฮะ
กงมาแต่ป่ามาเลย
เออไปป่าน่ะใส่เสื้อแขนยาวอยู่บ่
แขนยาวแล้ว
โอ
รวมหัวนี่มันไปน้ำป่ามโดนอยู่
้ เจอคนอยู่ไปป่าน่ะ
บ่มีดอก
บ่ได้เห็นคนหาเห็ดหาหยังบ่
บ่บ่มันเฮาบ่เห็นหน้าเฮ็ดไอ้ที่ที่เนาหานะหัวคอกหัวโพนนี่ซื่อ
เออ
มันสิมีเพียงเดียวได้เนื้อเดียวอื่นไปอยู่ไป
เห็ดปวกออกได้เจ้าบ่เห็นเห็ดปวกน่ะบ่
เฮ็ดพวกก็ได้เน็ตเดียวอยู่ได้บ่สี่ห้าดอก
โอ้ เห็ดปวกใหญ่บ่
เฮ็ดพวกใหญ่เติบได้เฮ็ดพวกนั้นแต่ว่าเฮ็ดพวกจิกไผบ่แม่นมันอยากใหญ่น้อยหนึงนะ แบบเฮ็ดพวกใหญ่ตีนใหญ่นะดำ
อืม
อย่าเอ่ยค่อย
<coughs> เจ้าไปเว้ากับผู้นั้นผู้นี้ว่าแต่กับข้อยนี่พอ
อยากไหวลาวบุ
ว่านี่
นั่งกับเจือว่า
ยังไม่หมดแดงเลย
หั่นแหละ นั่งหั่นแหละเหมือนแดงนะเอาแบบนั้นก็ได้ อืมก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่แรกก็ว่าสิไปฮอดเฮือนเพิ่นนั่นแหละฮอดตู้บ่อนเพิ่นอยู่นั่นแหละพอดีว่ามาเจอกันอยู่อ่ากลางทางเนาะเฮาก็เลยสิบ่ได้เข้าไปบัดนี้ก็สิได้มอบเงินมอบหยังให้เลาแหละแล้วก็สิเอ่อได้แยกกันไปบัดนี้แยกทางกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่าซั่นซะอันนี้ก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่เด้อ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนและผู้ใดที่ว่าเขาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าอยากช่วยเหลือเราเข้ามาเพิ่มเติมก็เฮาก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่จะเป็นอ่าสะพานบุญให้คือเก่าหั้นแหละเนาะว่าซั่นซะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ช่วยอ่าพิจารณานำมันอ่าป้าทองสีเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวนี่แหละเราก็ดีเนาะชีวิตสิว่าละเฮเร่ร่อนมื้ออดมื้ออิ่มมื้อหิวก็หิวมื้อได้กินก็ได้กินนั่นแหละเนาะแม่นบ่ป้า
โดย
เออมื้อได้กินก็ได้กินมื้ออดก็อดนั่นแหละมื้อหาได้ก็จั่งได้กินมื้อหาบ่ได้ก็คือบ่ได้กินนั่นแหละเราก็ดีเนาะอืมอันนี้ก็คันว่าสิให้เราเปิดใจก็คือสิบ่คือดอกพี่น้อง <laughs>
คือบ่ได้ละ
สิเปิดอยู่บ่ใจน่ะ
โอ้ยมันสิบ่คือบ่ได้นะก็
มันสิบ่คือเนาะเออแม่นๆๆๆมีมีแต่ยันว่ามีผู้หลงเข้ามาอีกเนาะว่าบ่แน่ได้บางทีก็ยังมี
มันน่ะบ่อยากคือแล้วก็สิเปิดใจแบบมันบ่อยากคือทั้งพี่ล่ะ
<laughs> โอเคจั่งใดก็ตามแต่เนาะให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเนาะ
อ่า
ว่าซั่นซะสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
โดยโดยโดย
อืมเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ราบให้รื่นไปหาเฮ็ดหาฮอนก็ให้โชคให้หมาน
โอ้ยโดยโดย
<laughs> เนาะ
ดี
อืมตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วสำบายดีป้าสำบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย